โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาประตูซุม อะไรนะ วัดเขาประตูซุมนะ ชุมพร ก็ที่จังหวัดชัยภูมินี่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ว่าประตูซุม ประตูซุมอะ ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ประตูซุม เราไปดูกัน ประตูซุมชุมพล ชุมพร อะไรของเขานี่แหละ ชุมพลใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีแต่หินนะตรงนี้ เดี๋ยวดิ นี่มีกระรอกด้วยนะ เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลย ไปดูกัน เดินป่าสักหน่อย <laughs> อ๋อ มันจะเป็นก้อนหินเลยนะ แต่ต้นไม้ออกได้นะ สุดยอดเลยต้นไม้เนี่ย อ๋อ มันก็จะเป็นธรรมชาตินะ เป็นแต่ก้อนหินนะครับ อ๋อ เขาจะมีป้ายชี้บอกอยู่นะว่าให้เดินไปทางไหนนะ ลงไปดูนะ แต่จริงๆแล้ววัดมันอยู่ด้านบนนะ เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าวัดก่อน เดี๋ยวเราลงไปดูตรงนี้กันก่อนนะ ซุ้มประตูจะเป็นอย่างไรเนาะ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอก ลมแรงมากนะทุกคนด้านบนอะ ตอนนี้มีแต่เสียงลมฟูฟ้าฟูฟ้าอยู่ หินสวยนะทุกคน มันแบบว่าน้ำกินด้วยนะ หินพวกนี้ดูดิ แต่ก่อนนึกว่าเป็นน้ำกินนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ อันนี้ดูอยู่ตรงกลางเห็นปะ สวยนะทุกคน สวย เขาบอกว่าซุ้มประตูที่จะไปดูนี่คือจะเป็นก้อนหินเลยนะ เป็นซุ้ม คล้ายๆเป็นซุ้มประตู อ๋อ ก็จะมีคนมาด้วยนะทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนี้เองนะจ๊ะ ไปเราเข้าไปดูกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้จะมีพระยืนอยู่เนาะ พระพุทธรูปที่เขามาไหว้บูชากันนะครับ เนี่ยทางที่เราเดินมาเมื่อกี้เห็นปะ เป็นช่องเล็กๆนะ ไปเราลงไปดูกันนะ แต่ยังไม่ถึงนะทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ซุ้มประตู อ๋อ ทางนี้ไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ทางนี้ก็จะเป็นคล้ายๆทางที่ขึ้นไปที่วัดนะ ก็จะมีทางลงไปอีกนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟืนเก็บอะไรนะ อ๋อ นี่ไงซุ้มประตูเห็นไหมครับ เป็นก้อนหินนะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปยื่นอยู่นะ นี่หาลกลงมาเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปลอดใต้ซุ้มประตูกันนะครับ ก้อนหินใหญ่มากเลย เป็นธรรมชาติจริงๆ เลยนะ อันนี้ก็คือลงไปทางลานจอดรถเลย
ที่ลานจอดรถเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ บอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าลานจอดรถไง อ๋อ ข้างในนี่คล้ายๆ เป็นกุฏิพระนะ แต่ว่าเป็นไม้นะทุกคน สวย สวย เอามันยืนก็ได้ตอนเนี้ย อ๋อ ข้างในนี่จะเป็นคล้ายๆ แบบกุฏิพระหรือว่าที่คนอยู่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้เขาจะมีปลูกสวนอะไรสักอย่างนะ ปลูกต้นกล้วย มะม่วงอะไรพวกนี้เนี่ย สงสัยจะมีคนอยู่นะ มีโอ่งน้ำอะไรด้วยนะ บ้านไม่มีคนอยู่ อันนี้ถ้าเราขึ้นไปขึ้นก็คือนี่คือไปที่จอดรถเราที่เมื่อกี้นะ หน้าวัดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปขึ้นทางเดิมดีกว่านะ แล้วเราขึ้นไปดูวัดด้านบนนะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะ วิวสวยนะทุกคนตรงเนี้ย เนี่ยมองไปทางโน้นก็จะเป็นโล่งๆ เลยนะ ที่นี่จะเป็นภูเขา หินที่นี่สวยนะทุกคน มันจะเป็นหินอีกแบบหนึ่งนะ นี่ก็คือหลังซุ้มประตู เออ แต่ลมแรงมากเลยนะที่นี่ ที่นี่เขาจะปลูกสวนปลูกผักอะไรอยู่ตรงข้างล่างนี่นะ ฝนจะตกเปล่าไม่รู้ มืดเลยนะ โอ้โห แต่บรรยากาศดีมากทุกคน ไม่ร้อนเลยนะ เย็นเลยนะ นึกว่าจะร้อนนะ ดูดิ ลมแรงมาก กลัวเปล่าลูก นั่นนะ ไม่กลัวเลยอะ นี่หินมันสวยมากตรงนี้ นี่เราขึ้นมาอีกด้านหนึงก็จะมาโผล่ตรงนี้กันนะ ไปเราขึ้นไปดูที่วัดกันว่าสวยขนาดไหนนะทุกคน วัดสวยนะ โอเค ทุกคน นี่ก็คือเป็นด้านในวัดนะทุกคน ก็สวยดีนะ เดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นที่ขึ้นไปจุดชมวิวนะว่า ขึ้นตรงไหน อ๋อ ขึ้นด้านนอกนะทุกคน ด้านในนี้ก็จะเป็นพระนะ เรามาทำบุญกัน ไป เราขึ้นไปดูจุดชมวิวกันนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีแต่พระเนาะ มีสวยมาก บริเวณวัดกว้างมากทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะ สวยมากเลย อ๋อ มาขึ้นทางนี้ใช่ปะ เออ เมื่อกี้เข้าไปในวัดอะ <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอ อ๋อ ทางขึ้นอยู่ด้านนอกนะทุกคน อยู่ข้างๆ นี่
อ๋อ เป็นน้ำเปล่า
เออ ระฆังอะไรเก่าเนี่ย ระฆังโบราณ ไปครับ ขึ้นไปดูจุดชมวิวกันนะ ลมแรงมากเลย โอ้ ขึ้นมาชั้นเดียวก็สวยแล้วนะ อันนี้วัดนี้สวยมากนะ ทำไว้นะ โอ้ สวยว่ะ บริเวณวัดกว้างมากเลย นี่ทางที่เรามานะ ก็จะเป็นทางลูกรังหน่อยนะ ก็แบบยังไม่ได้ปูปูนนะ ตรงนี้ก็จะมีพระนะทุกคน อันนี้คือชั้น 2 นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู พาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นพระเนาะ แล้วก็จะมีที่เก็บของอะไรต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนสุดกันนะทุกคน นี่ทุกคน ว่าเราได้มาถึงที่ชั้นบนสุดแล้วนะ ดูดิ ดูใบไม้ดิ ลมแรงหรือไม่แรง ลมแรงมากนะทุกคน เนี่ยทางที่เราขับรถขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ นี่จะเป็นจุดชมวิวอีกทีหนึ่ง เห็นปะ ที่มองเห็นอย่างนี้นะ ก็อันนี้คืออีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูอีกด้านหนึ่งว่าจะสวยขนาดไหน นี่วัดนี้ก็สวย อันนี้เราสามารถเดินรอบๆ ได้นะ เดินเข้าไปดูด้านในก็ได้นะ จะมีพระอยู่ด้านในนะครับ สวยมากเลยภูเขาทางนี้ดูดิ ภูเขานี่สวยมากเลย 360 องศานี่เห็นหมดเลยนะ นู่นสวยมากทุกคน โอ้โห บรรยากาศก็ดีนะ ลมแรงมากเลย เขาบอกว่าศาลาทางนู้นสวยกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน แต่ที่นี่ก็ผมว่าสวยแล้วนะ โอ้ วิวโคตรสวยเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปศาลาด้านนู้นนะ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย โอเค ไปดูกันนะครับ เพราะว่ามันมองเห็นกังหันลมเต็มเลยนู่นเลยครับ กังหันลมอะเยอะมาก มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะในกล้องอะ โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูจุดชมวิวฝั่งนู้นกันนะทุกคน กรุณาถอดรองเท้า ไป เราขึ้นไปดูจุดชมวิวที่ 2 กัน สวยมากนะ เดี๋ยวที่กุฏิแม่ชีอยู่อะเนาะ น่ารักมากเลยนะ ไป เข้าไปดูกันนะ ชอบไหม ชอบไหมนะ ชอบไหม <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเค เข้าไปดูกันนะครับ กรุณาเลื่อน อันนี้ โอ้ กว้างมากเลยนะ ประตูขึ้นอยู่ตรงไหน โอเค เข้าไปดูกันนะครับ อ๋อ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ นี่กว้างมากนะ ทางขึ้นก็ไม่มีลิฟต์นะ ก็จะเป็นบันได ขึ้นไปดู ไม่รู้มีกี่ชั้นนะ โอ้โห ตรงนี้จะจุดชมวิวจริงๆ นะทุกคน เนี่ยเขาทำที่นั่งเล่นนะ เยอะเลยนะ โอ้โห ตรงนี้สวยมากเลยว่ะ โอ้โห มองเห็นรอบๆ 360 องศา กังหันลมตรงนี้เยอะมากเลย มองเห็น อื้อหือ ทางนู้นก็เยอะนะ กังหันลมอ่ะ จากนู้นมานี่รอบๆ เลย เห็นปะ โอ้ เยอะมากเลยว่ะ กังหันลมอ่ะ สวยเลยนะ นี่จะมีที่นั่งเล่นเนาะ สามารถมานั่งชิลๆ สบายๆ เลยนะ ขึ้นมาทางนี้ก็ได้นะ ฮะ สะอาดดี ไม่มีขี้นกนะ นี่ขึ้นมาทางนี้ก็ได้นะ เออ โอ้ โคตรสวยว่ะตรงเนี้ย ดูสิ ขึ้นไปยืนนี่ดิ โอ้โห ดูสิ รอบๆ นะ สวยมากเลยว่ะ เพิ่ม ชอบไหมลูก โอ้โห สำรวจ สำรวจ สำรวจอะไรวะ นะ โอเค สำหรับที่นี่นะ ก็วัดซุ้มประตูชุมพลเนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ผมว่ามันสวยมากนะ ใครๆ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาก็ สมมติว่าช่วงนี้ที่มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวกันก็สามารถเลยมาได้นะ อยู่แค่กับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็จะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ เข้ามาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ ผมว่าน่าจะเข้ามาแค่ได้อยู่ประมาณแค่ 1 กิโลก็ถึงแล้วนะ แต่ถนนก็จะเป็นลูกรังหน่อยเนาะ ก็อาจจะไม่ใช่ถนนลาดยางนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเข้าที่พักเราก่อนนะ เดี๋ยวไม่รู้เย็นนี้จะได้ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะ เพราะตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับ ก็แค่นี้ก็ ที่นี่ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูตรงนี้กันนะ ตรงนี้มันจะมีระฆังใหญ่อะไรใหญ่ตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรนะ ขึ้นไปดูให้มันทั่วก่อน ก็จะเป็นห้องเฉยๆ นะทุกคน แต่ทำให้สวยมากนะ เดี๋ยวดูรอบๆ ด้านนอกนะ ด้านในก็ไม่รู้จะมีอะไรนะ เดี๋ยวเรามองผ่านกระจกเข้าไปดูว่า มีอะไรข้างใน ข้างในไม่มีอะไรทุกคน โล่งๆ เลย ก็จะทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ๋อ อันนี้มันจะเป็นกำลังสร้างอยู่นะ สวยมากนะที่นี่เขาสร้างเนี่ย มันก็เป็นวัดนะทุกคน แต่สวยมากทุกคน แต่ไม่มีอะไรนะ เขากำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูจุดชมวิวตรงนี้กันอีกทีนะ โอเค เราไปดูกันนะว่ามันจะมีระฆังใหญ่อะไรแต่ละชั้นนะ มีระฆัง มีกลอง แล้วก็มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคทุกคน ก่อนจะขึ้นก็ได้เห็นป้ายนี้อย่างเรียบร้อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราขึ้นไปไม่ได้นะทุกคน ก็จะนั่งถ่ายรูปได้ประมาณนี้นะ ก็ผมก็ว่าจะไม่มีอะไรหรอก ก็น่าจะมีแต่ระฆังมีอะไรแค่นั้นเองนะ นี่เขาจะมีป้าย โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะทุกคน ก็สำหรับที่นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเข้าที่พักกันแล้วนะ ก็จะใกล้ๆ บ่ายโมงแล้วล่ะ โอเค แค่นี้นะทุกคน สำหรับวัดซุ้มประตูชุมพรนะ ชุมพล โอเค